สวัสดีครับ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับ วันที่ผมทำ คลิปสอนลง 199 ใช่ไหมนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปสอนลง EA เพราะว่าคิดว่าคงจะมีแค่ FC นะครับของเพจ MTrader ที่ลง EA ไปแล้วนะครับหรือว่าใช้งาน EA ไปแล้วเนี่ยน่าจะใช้งานง่ายอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ล้นหลามนะครับ ก็เลยต้องมาทำคลิปแนะนำเครื่องมือต่างๆนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ใช้งานกันได้ แล้วก็เดี๋ยวจะ แนะนำวิธีการใช้งาน EA นะเนี่ยนะครับ ว่าเซตค่ายังไงนะตัว EA คือไฟล์ไหนนะครับ เครื่องมือในชุด 199 นะครับ ในส่วนของเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันผมจะปิดแล้วนะ ไม่ได้แล้ว 199 นะครับ เพื่อจะไปช่วยคุณยายกับที่สูญเสียหลานไปนะครับว่าไปช่วยสร้างบ้านแล้วตอนนี้ได้ประมาณ 50,000 นะครับ ยังได้นะ 199 อยู่นะครับ ทีนี้ตัวเครื่องมือชุดนี้นะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งคือตัว prompt คำสั่งนะตัว prompt คำสั่งคืออันนี้นะครับนี่1 2นะครับ อันนี้ 2 อันนี้2ไฟล์นี้ให้คุณ Copy เนี่ยวางในชุดคำสั่งเลยนะครับชุดคำสั่งของตัว Gem สำหรับสร้าง AI agent นะครับ ส่วน prompt อันนี้ให้ Copy วางในส่วนของคำสั่ง ที่เป็นข้อความสำหรับพิมพ์เนี่ยแล้วก็ gen กด gen ลงไปทีหนึ่งอันนี้มีคู่มือวิธีการใช้แล้วนะครับ ดังนั้น 4 ไฟล์นี้ เป็นในส่วนของ AI ในส่วนของ AI เนาะในส่วนของเครื่องมือใน TradingView ลิงก์อยู่ในไฟล์ข้างล่างตัวนี้นะครับ ตัว TDV OTD เนี้ยนะครับ คือตัวไฟล์ของ TradingView นะครับไม่ใช่ไฟล์หรอกเป็นลิงก์นะกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีลิงก์เครื่องมืออยู่ 3 อย่างนะครับมีลิงก์เครื่องมือ 3 อย่างไป add ได้เลย add ได้เลยนะครับ แล้วก็ ยังเข้าได้ตลอดนะยังเข้าได้ตลอดนะครับก็คือซื้อเครื่องมือไปนั่นแหละเนาะนะครับไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรนะครับ ในส่วนของที่มีปัญหา ก็คือตัว EA อันนี้นะครับ อันนี้คือ EA ใช้สำหรับ MetaTrader 5 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ตัว EA จะมี 3 ไฟล์ 1 2 3 ซึ่งไอตัว screenshot 2 อันนี้ เป็นผลลัพธ์จากการทำ Optimize EA นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนการทำ Optimize นิดนึง แล้วก็การอ่านหรือว่าการติดตั้ง EA ด้วยนะครับ ทีนี้ไอตัว AI ไม่เท่าไหร่นะ แค่ก๊อปวางก๊อปวางเสร็จปุ๊บ คุณก็จะได้โมเดลในส่วนของMarkov Chain Model ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์กราฟ หรือว่าวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ EA นี่แหละนะ ลงยังไง ทีนี้เอา EA เนี่ยโหลดลงเครื่องนะครับพอโหลดลงเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณเปิดตัวโปรแกรม MetaTrader 5 นะครับไม่ว่าจะเป็นของโบรกไหนก็แล้วแต่นะครับ พอเป็น MetaTrader 5 เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ กดไฟล์ขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ย open folder ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเข้าไปที่ MQL5 นะครับพอเข้า MQL5 เนี่ยนะครับให้เลือกที่ Expert แล้วก็เลือก Advisor นะครับแล้วก็เอาไฟล์ ที่โหลดจากของผมเนี่ยนะครับ ลงไว้ที่ไฟล์ตรงนี้ พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับเข้าไปที่ตัว MetaTrader นะครับ เลือก ตรงที่ฟังก์ชัน Navigator ตรงนี้นะครับ ตรงที่ฟังก์ชัน Navigator เนี่ยตรงนี้ผมดึงออกมาได้เนาะนะครับ กด refresh ตรงนี้ไปทีหนึ่งคลิกขวานะครับ แล้วกด refresh ไปทีหนึ่ง ตัว advisor ที่เราวางไว้เนี่ยชื่อมันก็จะขึ้นเห็นไหมว่าเป็นตัว MA Cross นะครับ Only Martingale นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ Martingale นะครับ มันยิ่งกว่า Martingale มัน Martin กิ้งกือเลยแหละนะครับ ทีนี้พอได้ตัว EA ไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าอ่ะ จะเอาไปยังไงต่อดีหรือว่าจะเอาไปยังไงต่อนะครับ ใช้ยังไงล่ะ เปิดตัวหน้า view นะครับหน้า view ขึ้นมา แล้วก็เลือกตัว strategy trader ตรงนี้นะครับ ค่อยๆใจเย็นนะ ถ้าใครไม่เคยใช้นะครับ ค่อยๆทำมาทีละขั้นตอนก่อนนะครับ พอเลือก strategy trader ขึ้นมาแล้วปึ้งเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีหน้านี้ขึ้นมา หน้านี้ขึ้นมา ให้เราไปเลือกที่ตัว setting แล้วเราไปเลือกตรงไฟล์ expert ตรงนี้นะครับ ให้เลือกตัวเป็น EA ที่โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ถ้าใคร แต่ว่า MetaTrader 5 มันจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการโหลด Data นะครับ จะต้องเช็คตัว Data ตัวพศให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเช็คพศเช็ค Data อะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะนะครับ ทีนี้พอเช็ค Data เช็คพศแล้วเนี่ย ผมคงไม่ได้ <laughs> มาสอนเรื่องการโหลด Data อะไรนะครับ เพราะ MetaFi เขาโหลดให้อยู่แล้ว Data เขา100%อยู่แล้ว ไม่ยากไม่ยาก ค่อยๆดูไปเนาะทีนี้ ตัว EA เนี่ย พออันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ อันนี้เอา EA มาทดสอบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใช้วิธีการใช้มันง่าย ใช้แค่ลากวางแล้วก็เซตมันง่ายไม่ยากนะครับ อันเนี้ย เอา <laughs> อ่ะนะครับ อันนี้ตัว EA นะครับ พอขึ้นมาแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยต้องการทดสอบก่อน EA ต้องทดสอบจนกว่าจะมั่นใจแล้วถึงค่อยใช้นะครับ ทีนี้ ใส่เงินเข้าไป10,000เหรียญนะทดสอบดูซิว่า EA เนี่ยมันจะอะไรยังไงไหมนะครับ ไม่ทำปุ่มนี้ต้องเป็น disable นะ ถ้าใครทำ optimize ไม่เป็นอย่าเพิ่งทำนะครับ กด disable ไว้ก่อนนะครับแล้วมาดูที่ input ต่างๆ ทีนี้ตัว input ต่างๆของ EA นี่แหละคือส่วนสำคัญนะครับ บรรทัดแรกมาดูพร้อมกันนะครับว่าด้วยความที่ EA ตัวนี้จะเป็น EA ที่ออกออเดอร์ตามเส้น MA แล้ว ตัวนี้จะไม่มีออเดอร์ sell นะ เป็นออเดอร์ buy เฉพาะทำไมถึง buy เฉพาะตัวนี้ต้องการที่จะเซตเข้าไปเทรดใน TFEX แล้วก็เทรดหุ้นต่างๆ ที่สามารถเทรดได้ในเซ็ต ใน MetaFi นะครับ ดังนั้นตัวนี้จะมีแต่หน้า buy อย่างเดียวแบมือรับของได้อย่างเดียวนะครับ คุณไม่สามารถเทรดหน้า short หรือเทรดหน้า sell ได้นะครับ MA long หมายความว่าอะไรนะครับ เส้น MA long ก็รู้แล้ว MA 2 เส้นตัดกันมันต้องมีเส้นยาวกับเส้นสั้นนะครับ อันนี้คือเส้นยาว คุณต้องใส่ค่าอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ อยากใส่เท่าไหร่ใส่ได้ ปรับตรงที่ค่า value ตรงนี้นะครับสำหรับการ test นะครับ ปรับค่า value ตรงนี้นะอยากใส่เท่าไหร่ผมใส่ 80 ใส่ 45 เนาะ ตัวหลอดที่จะใส่คุณอยากใส่เท่าไหร่ล่ะ เทรด 0.01 หรือว่าเทรด1หลอด20หลอด100หลอดอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือตัวปริมาณเงินที่จะใส่ ในส่วนของอันนี้จะเริ่มงงแล้วตัว multiply on loss multiply on profit คำว่า multiply ในภาษาของ EA นะครับคือคูณ คือคูณนะครับคือคูณนะครับก็คือ คูณนั่นแหละนะครับจะคูณเท่าไหร่ล่ะคูณ2ใช่ไหม คูณ3คูณ4 on loss นะครับมันไม่ได้แค่คูณอย่างเดียวนะจะคูณก็ต่อเมื่อ ออเดอร์แรกที่เราออกไปแล้วเนี่ยเสียนะครับ จะเบิ้ล multiply on profit จะคูณก็ต่อเมื่อออเดอร์แรกเนี่ย ได้กำไรดังนั้น มันจะมีหลายฟังก์ชันอยู่ใน EA นั้นถ้าคุณไม่ใช้ถ้าคุณไม่ใช้คุณตั้งค่าเป็น0นะครับตั้งค่าเป็น0หรือว่า ตั้งค่าปิดไปนั่นแหละตั้งค่าเป็น0นะครับ มันสามารถ ผิดแล้วก็เบิ้ลหรือว่าจะถูกแล้วก็เบิ้ล อยู่ที่ค่าฟังก์ชันนี้คุณจะถูกแล้วเบิ้ลไหมล่ะนะครับ anti martingale ไงเคยได้ยินคำว่า anti martingale ไหม ไม่ได้มีแค่2นะครับออเดอร์แรกถ้าคุณผิดเนี่ยคุณจะใส่แหม1แล้วก็3ไปเลยไหม ออก1หลอดแล้วก็3หลอดไปเลย1หลอดหรือว่า5หลอดไปเลยก็ตั้งค่าเป็น5นะครับ ตัว lot on loss lot on profit นะครับนั่นหมายความว่านอกจากคุณจะ martingale ได้แล้วเนี่ย lot fix ในกรณีที่คุณเทรดเสียเนี่ยอุ๊ยไม่อยาก martingale อาจารย์กลัวไม่ชอบ martingale ไม่ชอบคูณไม่ชอบคูณออเดอร์ไม่ชอบทับถมกันไปเรื่อยๆนะครับ lot on profit นั่นหมายความว่าถ้าคุณนะครับเทรดเสียแล้วไม่ใช่ lot on profit lot on loss แล้วก็ lot on profit นะครับ ค่าเหมือนกันเลยคือถ้าคุณเทรดเสียหรือเทรดได้จะบวกหลอตเข้าไปอย่างสมมุติว่าถ้าเทรดเสียครั้งแรกบวก2ถ้าเทรดเสียครั้งต่อไปมันก็จะบวก2บวก2ไปเรื่อยมันจะไม่ได้เป็นระบบ multiply หรือว่าตัวคูณเนาะนะครับ ก็ตั้งค่าได้คืออันนี้ดังนั้นตัวนี้นะครับจะเป็นตัววิจัยครบเครื่องสำหรับการเดินเงินไม่ว่าคุณจะเดินบวก1บวก2นะครับหรือว่าจะเป็นเดินเงินแบบ martingale เสียแล้วทบหรือว่าได้แล้วทบ มันก็จะสามารถทำแบบนั้นได้นะครับทีนี้ reset how to loss ล่ะจะ reset ก็คือว่าจะไปเริ่มใหม่ก็คือว่าคุณจบเซตนี้อย่างสมมุติว่าคุณต้องการ martingale จนกว่าจะ TP หรือเปล่า ถ้าต้องการ martingale ไปจนกว่าจะ TP ก็คือว่า reset how profit ถ้า TP ครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ ตั้งแต่เริ่มเนี่ยถ้า TP ครั้งหนึ่งเนี่ยจะไปเริ่มใหม่หรือว่าถ้าเสียครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะไปเริ่มใหม่ก็ตั้งค่าเสียเป็น1นะครับ มันจะย้อนกลับได้ หรือเสียก็สามารถ reset โมเดลนี้ได้เนาะนะครับ SLTP ปกตินะ SL pip นับเป็น pip นะครับ SLTP ข้างล่างไอ้2ฟังก์ชันข้างล่างนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ <laughs> จอเล็กเนาะเนี่ย SLTP pip ข้างล่างตัวนี้นะครับ ก็คุณจะตั้ง TP เท่าไหร่ TP 1,100 จุด หรือว่า TP 2,300 จุดทีนี้ ในส่วนของตัวฟังก์ชันเซตนี้นะครับ ผมทำ เป็น Optimize มาแล้ว ในส่วนของการย้อนหลังตั้งแต่นี่ปี 65 3 ปีย้อนหลังนะครับ ถึงปี 68 เนาะนะครับ เรามาดูซิว่า Input ชุดนี้นะครับ ที่ผมทำ Optimize มาเนี่ย ตัวกำไรจากการที่เราจะ test เนี่ยมันเท่าไหร่เปิดทำให้ดูกันสดๆเลยนะครับไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ได้ make ค่าอะไรขึ้นมานะครับ ไม่ได้ make score อะไรขึ้นมาเนี่ย เวลาคุณกด start คือเซตค่าเสร็จแล้วเนี่ยสำหรับการ test เนี่ยนะครับย้อนหลัง ทางการ backtest ย้อนหลังนะครับเรามาดูซิว่า EA ของผมเนี่ยทุน 10,000 นะครับ Optimize เนี่ยหรือว่าทดวิจัยมาแล้วนะ คือการ Optimize เนี่ยหาค่าที่ดีที่สุดสำหรับการเทรดย้อนหลังในช่วง 3 ปีเนี่ย EA ตัวนี้ ตั้งค่าแบบนี้เนี่ย Input แบบนี้นะครับ จะทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ 80,000 แล้วนะ 80,000 เหรียญแล้วนะ 800% แล้วนะครับ อย่าไปตื่นตาตื่นใจกับไอ้ตัวเลขอุ้ย 1,300% อุ้ยมันเยอะจังเลยอยากได้เอาไปทำกำไรจะได้รวย ไม่ใช่นะครับ มันคือ การทำวิจัย เพราะว่าตัวค่าที่เราได้เนี่ย เราได้จากค่าย้อนหลัง เราสามารถใส่ค่าอะไรก็ได้ ถูกไหม หาค่าอะไรมาก็ได้ เพื่อจะอะไร เพื่อจะให้ EA ของเราเนี่ยทำกำไรจาก การย้อนหลังเนี่ยให้ได้มากที่สุดดังนั้น คนที่เล่น EA มา หรือว่าคนที่ใช้ EA มาตลอดเนี่ย เขาจะไม่ได้ตื่นเต้นกับกำไร ทุนหมื่นเหรียญเห็นไหมทุนหมื่นเหรียญกำไร500,000ไอ้กำไร150,000หรือกำไร15เท่าตัว15เท่าตัวใน3ปีตกปีละ5เท่าตัวนะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ทุนแสนเนี่ยทุน10,000กำไร140,000เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เห็นป่ะ Data 100% ด้วยนะครับ เห็นไหม ง่ายไหมนะครับ อันนี้แหละคือ เครื่องมือสำหรับคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้นะครับ ว่าเอ้ยเขาทำ backtest กันยังไง ก็ใช้เครื่องมือแบบนี้ทำ backtest อย่างง่าย ถ้าเกิดว่าเขียนโค้ด Python ไม่เป็นเนี่ยใช้ EA ทำเครื่องมือง่าย แต่ว่าอาจต้องใช้ EA หลายอย่างนิดนึงตรงที่อย่างตัวนี้เป็น EA MA ใช่ไหม ผมก็จะมี EA ทั้ง MA RSI ATR มีหมดนะครับ แต่ จะเป็น EA วิจัย มันจำเป็นที่ต้องมีการเดินเงินให้ครบเครื่องแบบนี้นะครับ Multiply Order on Loss Multiply Order on Profit นี่คือสำหรับการทำวิจัยนะสำหรับการทำวิจัยถามว่าใช้เทรดได้ไหมสบายนะครับ ใช้วิจัยได้ก็ใช้เทรดได้นะครับ วิธีการใช้เทรดทำยังไง คุณก็เปิดกราฟขึ้นมาเนี่ยอย่าง EA ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ อยากเทรดทองคำ ต้องเปิดกราฟทองคำขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาตัว EA เนี่ยอยู่ไหนวะลากลงไปเลยปึ๋งพอลากลงไปเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็มันจะขึ้นมาแบบนี้จะเห็นว่า EA ชื่อ EA มันจะขึ้นในกราฟ จะเห็นว่าจะขึ้นเป็นรูป หมวกปริญญานะครับ ฝั่งขวาของกราฟทีนี้ เราก่อนที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ให้เช็คก่อนว่าเอ้ย ตั้งค่าอะไรยังไงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วอย่าลืมนะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ <laughs> อย่าเพิ่งทำอะไรนะ เช็คดูนี้ก่อนนี้ว่า นะครับ ไม่ได้เปิด EA นะ ไม่ได้เปิด EA ตัวปุ่มนี้อย่าลืมด้วยนะครับ ลาก EA ลงไปปึ้งเนี่ย ถ้ายังไม่ชัวร์ก็ยังไม่ต้องติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องติ๊กตรงนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ค่อยๆดูไปเซตจนชัวร์แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยติ๊กตรงนี้ก่อนปุ๊บ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็กด run เข้าไปเนี่ยทีนี้ EA จะ run แล้วนะครับ EA จะ run ทำไมดูยังไงว่า EA run ไม่ run นะ ถ้า EA ไม่ run หมวกมันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้า EA run คือกดปุ่มนี้แหละเนี่ย Algo Trading เนี่ยนะครับเนี่ยกดให้มันขึ้นสีเขียว ตัว EA มัน run หมวกมันจะเป็นสีฟ้า เห็นไหมครับนี่อันนี้คือ EA run อยู่นะ หมวกจะเป็นสีฟ้า เท่านี้นะครับสำหรับทำงานวิจัยทีนี้ แล้วมันจะวิจัยยังไงอาจารย์ทำ Optimize ยังไงย้อนมาดูตรงนี้นิดนึง ในส่วนของค่าฟังก์ชันนะครับ Optimization ตัวนี้ผมแนะนำว่าถ้าคอมคุณไม่แรง คอมไม่แรงใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ การทำ Optimization มันจะเปลืองทรัพยากร คือคอมคุณต้องเปิดอ่ะอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างทำ Optimize เนี่ย time frame 5 นาที 3 ปีเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 7 ชั่วโมง นะครับ ไม่ต่ำกว่า 7 ชั่วโมง แล้วก็ มันจะหาค่ายังไงมันจะหาค่ายังไง ลองไปดูใน Input จะเห็นว่า ถ้ากดโหมด Optimization ขึ้นมานะครับ มันจะมีในเรื่องของ Start Step Stop Start Step แล้วก็ Stop <laughs> นะครับ ดังนั้นเวลาคุณ Start เนี่ยอย่างสมมติว่า โจทย์ที่เราจะต้องหาก่อนหนึ่งคือ อยากรู้ว่าเส้น MA 2 เส้นในเงื่อนไข lot fix เท่านี้ แล้วก็ multiply order เท่านี้เนี่ย ต้องการให้หาค่าแค่ 2 อันนี้ เพราะว่าไอ้ค่าพวกนี้ fix แล้ว แต่อยากรู้ว่าเส้น MA short หรือ MA long เนี่ยของเราเนี่ยนะครับ อันไหนมันจะใช้ได้ดี แล้วก็ต้องไปติ๊ก 2 อันนี้ก่อน ส่วนค่าอื่นนี่คือ fix นะ ค่าอื่นนี่ไม่ต้องไปติ๊กนะครับ คือเราไม่ต้องการหานะครับ เราต้องการหาแค่ 2 ค่านี้นะครับ step ต่อไปก็คือ start เริ่มที่เท่าไหร่ MA long เนี่ย ถ้าจะ start เนี่ยเริ่มที่ 50 ปกตินะ MA long นะครับ MA สั้นเนี่ยเริ่มที่ 10 ต่อไปก็คือว่าต้องให้เขาเคลื่อนทีละเท่าไหร่ ให้เขาเคลื่อนทีละ 10นะ แล้วไปจบที่ 100 อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่าต้องการหาว่าเส้น MA 50 60 70 80 ถ้า cross ตัดกับMA สั้นนะ MA สั้นเนี่ย เพิ่มทีละ 10 เหมือนกัน จะจบที่ 50นะครับ MA สั้นเนี่ยจะเป็น 10 20 30 40 เนี่ย คู่ไหน มันตัดกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิด ratio ที่มันดีที่สุดหรือว่า win rate ดีที่สุดหรือว่ากำไรดีที่สุดเขาก็จะไปหาออกมาจาก Data ย้อนหลังนึกออกไหมก็เหมือนกันนะครับคุณอยากจะ multiply กี่อันก็ตั้งเข้าไปเนี่ยใส่เนี่ยตั้งแก้ได้ start step แล้วก็ stop นะครับค่อยๆไปเล่นเอานะครับไม่ยากในส่วนของอัน optimize นะ optimize ไม่ยากแต่ว่าคอมคุณจะระเบิดนะครับคอมคุณจะระเบิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะหาค่าที่ไปเรื่อยๆทดสอบกราฟไปเรื่อยทดสอบกราฟไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนกันอย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าหลอดอย่างเงี้ยต้องการกำไรสูงสุด 0.01 แล้วก็เพิ่มที 0.01 เนี่ยแล้วก็ไปหยุดที่1หลอดอย่างเงี้ยก็จะดูว่าช่วงกำไรที่เทรดย้อนหลังกับกราฟเนี่ยนะครับต้องออกหลอดเท่าไหนถึงจะกำไรสูงสุด เราก็จบที่1หลอดใช่ไหมสูงสุดคือเราจะออกแค่1หลอดนะครับ 0.01 ก็เพิ่มที 0.01 คุณคิดเอาเนี่ยกี่ครั้ง100ครั้งอะไรแบบนี้นะครับก็มาลองทำดูในส่วนของการ optimize นะการ optimize ผมบอกให้แบบนี้นะครับมีคนรู้กับคนที่ไม่รู้คนที่ไม่รู้จะคิดว่า EA ตัวนั้นน่ะวิเศษเทวดานะครับคนที่ไม่รู้นะว่ามันมีระบบ optimize เนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ย EA ของจารย์ A แม่งสุดยอดว่ะกำไรเนี่ยเห็นไหมก็เห็นอยู่ว่าเนี่ย report อันนี้มันไม่มีใครแก้มาหลอกได้ EA มันเทพจังเลยแต่คุณหารู้ไหมว่าผมใช้โหมด optimization หาค่าที่ดีที่สุดและ กำไร สูงที่สุด มาเรียกแขกนะครับนะ มันทำได้เซต EA ให้กำไรสูงสุดก็มาจากโหมด optimize นี่แหละว่าเฮ้ยค่าไหนดีที่สุดค่าไหนที่มันไม่ดีแล้วก็ไม่ได้เซตถูกไหมนะครับอันนี้แหละคือส่วนสำคัญของการทำวิจัยดังนั้น EA นี้เป็น EA ที่ ครบเครื่องสำหรับการทำงานวิจัยในส่วนของ MA นะครับหน้า buy ไม่ว่าคุณจะเดินเงินแบบ multiply ไม่ว่าจะเดินเงินแบบ lot on loss lot on profit multiply on loss multiply on profit ปรับค่า lot reset เทรดชนะเทรดเสีย reset เทรดเสีย reset เทรดชนะ reset ทำได้หมดเซตได้หมดนะครับ EA ตัวนี้ครบเครื่องสำหรับการทำงานวิจัยไม่ใช่แค่งานวิจัยใช้เทรดก็ได้ใครที่ชอบเทรดแบบMA Cross แล้วก็ซื้ออย่างเดียว ใช้ EA ตัวนี้เทรดได้นะครับ basic เลยไม่ได้แค่งานวิจัยอย่างเดียวเทรดก็ได้ วันนี้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่มีอุปการะคุณนะครับสำหรับ สนับสนุนมา199 บาททุกบาททุกสตางค์นะครับส่งถึงมือ คุณยายที่สุรินทร์นะคุณยายที่สุรินทร์ที่ หลานเสียชีวิตที่ในอ้อมกอดนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆที่ สนับสนุนกันมาอย่างล้นหลามนะยอดตอนนี้ประมาณ 53,000 นะครับใครสมทบทุนเพิ่มได้ก็เพิ่มนะครับเพราะว่าผมจะน่าจะไปอาทิตย์หน้านะครับ วันนี้เท่านี้นะครับสำหรับการลง EA และการทำ Optimization อย่างเร็วแล้วก็อย่างเข้าใจนะครับ เวลาเราเข้าใจแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณเนี่ยมีอาวุธวิเศษอยู่ในมือแล้วนะครับในส่วนของ MA Cross นะครับตัวนี้ผมใช้เป็นตัวทำงานวิจัยหลักนะครับ cross หน้า buy แล้วก็ใช้เทรดกิจหน้า buy หลักเพราะว่าเวลาผมเทรดกิจเนี่ยผมจะเทรดด้วย MA Cross ปกตินะครับแล้วก็จะใช้ตัวหนึ่งเป็นตัว ATR ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักในส่วนของ MA นะครับใช้ได้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับเท่านี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สนับสนุนกันนะครับ ขอบคุณครับ คู่มือ EA นะครับผม